จุกหลอกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ดีที่สำคัญสำหรับคุณแม่มือใหม่เป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะในตอนที่น้องคลอดมาเนี่ยแน่นอนค่ะอาการหงุดหงิดงอแงของน้องก็จะเกิดขึ้นแล้วคุณแม่มือใหม่อย่างเราก็จะต้องเตรียมรับมือให้ได้เนาะเจ้าตัวจุกหลอกเนี่ยเอาเป็นว่าเป็นของเตรียมคลอดที่ต้องเตรียมไว้ได้เลยเพราะว่าเวลาน้องเขาคลอดมาเนี่ยแน่นอนร้องไห้หงุดหงิดงอแงยังมีเหตุผลแล้วก็ไม่มีเหตุผลพอร้องหนักๆก็จะทำให้เราหงุดหงิดเพราะความเหนื่อยล้าอยู่แล้ว แล้วจะไหนจะลูกร้องอีกจะทำให้เรารนลาน แล้วก็ไม่รู้ว่าสาเหตุน้องเกิดจากอะไรบางน้องก็อาจจะร้องไห้เพราะหิวนม แต่ในบางครั้งที่ป้อนนมตามขนาดเต็มที่แล้วยังร้องไห้อยู่ยังดูอาการหงุดหงิดงอแง แม่มือใหม่ก็ไม่ทราบ พอไม่ทราบปุ๊บก็จะป้อนแต่นม ป้อนแต่นมก็จะเกิดอาการท้องอืดหรือว่าอ้วกพุ่งแหวะนมกินนมจนเกินขนาดนั้นทางการแพทย์เรียกอีกหนึ่งอย่างว่า overfeeding นั่นแล้วอาการ overfeeding เนี่ยมันอันตรายแน่นอนค่ะ ถ้าเป็นบ่อยๆ ก็จะส่งผลเสียต่อลำไส้น้อง เพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำคุณแม่มือใหม่หรือจุกหลอกจึงเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ควรมีติดบ้านไว้ได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นกลางวันกับกลางคืนนะคะ เขาจะออกแบบมาให้ตรง